ไปขอฟิลเตอร์ให้
ไปใส่คนเดียว ใส่เป็นฟิลเตอร์ให้แม่ไปแม่ก็สวยของแม่ในสวยในแบบของแม่
นี่นะลูก เกิดมาค้ำมาคูณนะ
แบบใครแบบมันนะแม่
คนเรามันสวยแล้วทุกคนน่ะสวยแบบของเขาเองเนาะ
น้องมันสวยคนละแบบเนาะ
ให้ พุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษานะลูกนะ ให้ เติบโตมาเป็นลูกที่ดีค้ำคูณพ่อแม่นะลูกเด้อ
ไปเก็บขยะทิ้งเหรอแม่
ไม่เจ็บไม่จนไม่ด้อยกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะลูกนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีฉลาดเฉลียว สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกเด้อ
เด็กมันเห็นอะไรเป็นมดแดง
สาธุสาธุ
ของ
อืม จับไว้นะลูกนะไว้ให้แม่ ไปฝากนะ
เป็นคนที่หาเงินเก่งๆลูก จากกินรู้จักใช้
ถั่วคิดถั่ว
อืม
อ่ะ
ขยันหมั่นเพียรอดทนอดออม
ตามลูก
เติบโตให้เป็นเจ้าของกิจการ
วัน วันนี้เดี๋ยวปู่ให้กำเงินกำทองก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปู่จะเอาปากกามาให้ จะได้ไปหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองทำงานที่ที่การงานที่ดีนะลูกเด้อ
เอาสมุดปากกามาให้เนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันปู่มา ซื้อปากกาดีๆมาให้ เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะลูก
เชื่อฟังพ่อแม่กตัญญูรู้คุณ
เออ
เป็นคนดี จิตใจ
ถั่ว
มีพรหมวิหารสี่
พรุ่งนี้ยังไม่ได้เนอะเดี๋ยวพี่ต้องไป